กันจ้ะ อร่อยอร่อย อืม นิ่มอยู่จ้ะเค็มๆ เติม เติมแห้งช่วงพักเบรกนะจ๊ะพี่น้องจ้ะ กันจ้ะ อร่อยอร่อย อืม นิ่มอยู่จ้ะเค็มๆเจะเพนไปไหนไปดันรถบ่ ตามนั้น อืม กินข้าวกันจ้ะพี่น้องช่วงพักเบรกบอกกับพี่เพิ่นไปพร้อมจ้ะ ให้น้ำกันพี่น้องจ้ะ บอกตามเฮียว่าใช่ไหม จัดไป อร่อยล้ำพี่น้องจ้ะอร่อยล้ำ อยากกินของแซ่บอีกแล้ว เนี่ยเพียงคำนี้มมเลยเนาะพี่น้องเนาะมมหมดเลยจ้ะ เติม เนี่ยเพียงคำนี้มมเลยเนาะพี่น้องเนาะมมหมดเลยจ้ะ บอกแล้วแล้วแต่แกจะตอบว่ายังไงเนาะ จ้ะ เออบอกแล้วก็คือว่าบอกเขาแหละ เนี่ยเพียงคำนี้มมเลยเนาะพี่น้องเนาะมมหมดเลยจ้ะ เปล่าเปล่าเดี๋ยวเมื่อเวลาพักก่อนเนาะพี่น้องเนาะ บอกแล้วแล้วแต่แกจะตอบว่ายังไงเนาะ จ้ะ เออบอกแล้วก็คือว่าบอกเขาแหละอร่อยล้ำพี่น้องจ้ะอร่อยล้ำ อยากกินของแซ่บอีกแล้ว แซ่บ ไปแล้ว เหลือกินตา เติมแห้งน้ำกันจ้าพี่น้องจ้า ข้าวเมาดำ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 หรือข้าวเหนียวดำพี่น้องจ้ะนี่ แซ่บๆน้ำไปแล้วพูดละข้ามไปบ้านป้าแล้ว เดี๋ยวก็มา อ้าวพี่น้องจ๋า ข้าวเมาดำ อร่อย มีข้าวเมาเคี้ยวข้าวเมาดำเพื่อเราเขาก็ไม่เห็นข้าวเมา แซ่บแห้งพี่น้องจ๋า เติมแห้งจงปักปีกนั่นจ้ะพี่น้องจ๋า หวานนิดๆเค็มหน่อยๆคลุกมะพร้าวทึ่มทึกแซ่บแห้ง ถุงละสิบบาท บอกแล้วแล้วแต่แกจะตอบว่ายังไงเนาะ จ้ะ เออบอกแล้วก็คือว่าบอกเขาแหละกันจ้ะ อร่อยอร่อย อืม นิ่มอยู่จ้ะเค็มๆหวานนิดๆเค็มหน่อยๆคลุกมะพร้าวทึ่มทึกแซ่บแห้ง ถุงละสิบบาท แห้งน้ำกันพี่น้องจ้ะ บอกตามเฮียว่าใช่ไหม จัดไป แห้งน้ำกันพี่น้องจ้ะ บอกตามเฮียว่าใช่ไหม จัดไป หวานนิดๆเค็มหน่อยๆคลุกมะพร้าวทึ่มทึกแซ่บแห้ง ถุงละสิบบาท หวานนิดๆเค็มหน่อยๆคลุกมะพร้าวทึ่มทึกแซ่บแห้ง ถุงละสิบบาท แห้งน้ำกันพี่น้องจ๋า บอกตามเฮียว่าใช่ไหม จัดไป จะเพนไปไหนไปดันรถบอก เติมมันมันแซ่บดี ถุงละสิบบาท แซ่บจ้ะเติมแห้งน้ำกัน เติมแห้งน้ำกันจ้าพี่น้องจ้า ข้าวเมาดำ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 หรือข้าวเหนียวดำพี่น้องจ้านี่ แซ่บๆน้ำไปแล้วพวกเราข้ามไปบ้านป้าแล้ว เดี๋ยวก็มา บอกแล้วแล้วแต่แกจะตอบว่ายังไงเนาะ จ้ะ เออบอกแล้วก็คือว่าบอกเขาแหละ มาแสนน้องกันจากผู้ใดมาคือฟองพัน สิบบาท อร่อยสุดๆถึกใจแห้ง อืม ขอบคุณทุกการรับชมคลิปจากฟองพันจนจบคลิปแล้วพี่น้องเด้อเริ่มเริ่มทุกโปรไฟล์คลิปหน้าพอกันมาจากคลิปนี้ไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย ตามนั้น อืม กินข้าวก็จะพี่น้องชั่วพักเบรกบอกกับพี่เพิ่นไปพร้อมจ้ะ อืม ขอบคุณทุกการรับชมคลิปจากฟองพันจนจบคลิปแล้วพี่น้องเด้อเริ่มเริ่มทุกโปรไฟล์คลิปหน้าพอกันมาจากคลิปนี้ไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย เจ๊เพนไปไหนไปดันรถบ่ แซ่บ ไปแล้ว เหลือกินตับแซ่บ ไปแล้ว เหลือกินตับ อร่อยล้ำพี่น้องจ้ะอร่อยล้ำ อยากกินของแซ่บอีกแล้ว มันมันแซ่บดี ถุงละสิบบาท แซ่บจ้ะเติมแห้งน้ำกัน แห้งน้ำกันพี่น้องจ้ะ บอกตามเฮียว่าใช่ไหม จัดไป เติมแห้งช่วงพักเบรกนั่นจ้ะพี่น้องจ้ะ บอกแล้วแล้วแต่แกจะตอบว่ายังไงเนาะ จ้ะ เออบอกแล้วก็คือว่าบอกเขาแหละ เนี่ยเพียงคำนี้มมเลยเนาะพี่น้องเนาะมมหมดเลยจ้ะ เนี่ยเพียงคำนี้ มมเลยเนาะพี่น้องเนาะมมหมดเลยจ้ะ เจ๊เพนไปไหนไปดันรถบ่ เติม เติมแห้งน้ำกันจ้าพี่น้องจ้า ข้าวเมาดำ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 นึกข้าวเหนียวดำพี่น้องจ้านี่ แซ่บๆน้ำ ไปแล้วคุณอ่ะ แซ่บพี่น้องจ้า ข้าวเหนียวดำหรือข้าวเมาดำมานะ มาแซ่บน้ำกันจากผู้ใดมาคือฟองพัน สิบบาท อร่อยสุดๆ ถูกใจแห้ง ตามนั้น อืม กินข้าวก็จะพี่น้องช่วงพักเบรกบอกกับพี่เพิ่นไปพร้อมจ้ะ ฝากฝากเดี๋ยวเมื่อเวลาพักก่อนนะพี่น้องนะ อร่อยล้ำพี่น้องจ้ะอร่อยล้ำ อยากกินของแซ่บอีกแล้ว